ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับผมพี่เสือนะครับ เทพประธานพรนะครับ สำหรับวันนี้ ก็มา พามาดูที่ดินนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงนะครับ ประมาณ100กว่าตารางวานะครับ133 ตารางวานะครับ ที่ดินถมแล้วนะครับ ให้ดูบริเวณรอบๆนะ อันนี้ก็คืออยู่ ตำบลดาวเรืองนะครับ อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เป็นที่ดินในอำเภอเมืองนะครับ ก็เป็นอีกที่นะครับสวยๆนะครับ วันนี้ก็ มารีวิวแบบ ร้อนๆเลย ครับ ก็ มาให้ดูพื้นที่นะครับ พื้นที่ถมแล้วนะครับ สามารถปลูกบ้านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีทางเข้าออกสะดวกนะครับ แล้วก็อยู่ในเมืองด้วยนะครับ ด้านหลังก็เป็นโครงการนะครับ เป็นโครงการจัดสรรนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ 133 ตารางวานะครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่กว้างนะครับ ปลูกบ้านได้สบายๆครับตรงนี้ ถมแล้วนะครับ เหมาะกับการปลูกบ้านนะครับ แล้วก็ อยู่ในเมืองนะครับ ที่สำคัญก็คือเงียบสงบนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ บ้านฝั่งนู้นก็ ทำเกษตรพอเพียงนะครับ มีการปลูกกล้วย มีการเขาเรียกว่า ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยเลี้ยงปลานะครับ เพื่อนบ้านนะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพื้นที่เรานะครับ สำหรับราคานะครับ ราคาขายนะครับ ก็อยู่ที่ 1.5 นะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นรูปลักษณะคือเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก็ถือว่าเป็นพื้นที่สวยๆนะครับ แล้วก็ ในเมืองนะครับ ถมประมาณ 1 เมตรนะฮะ ถมให้แล้วนะฮะก็คือ ถมที่ตรงนี้1 เมตรครับประมาณ1 เมตรครึ่งเลยครับเนี่ย1 เมตรครึ่งเลยครับ หน้ากว้างก็10 เมตรได้ครับ10 ถึง 12 ถึง 15 เมตรนะครับ หน้ากว้างที่ประมาณ10 กว่าเมตรนะครับ ที่ เขตถึงนี่นะครับ ครับใครสนใจก็ ทักมาที่เบอร์โทรได้นะครับ สวยๆเลยครับแปลงนี้ เหมาะแก่การพร้อมปลูกบ้านนะครับปลูกที่พักที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ เดี๋ยวพาไป ชม ทางเข้านะ ทางเข้าก็ สะดวกสบายนะครับ อันนี้ ทางเข้าก็สะดวกสบายเดี๋ยวอันนี้ก็คือเป็นบริเวณที่นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับทางเข้าที่ของเรานะครับ กว้างก็ ทางเข้ากว้าง ประมาณ6 เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ หน้าบ้านหรือเพื่อนบ้านนะครับนี่ครับแล้วก็มี คนมาปลูกบ้านนะครับทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทางเข้าเข้ามาที่ก็คือตรงนู้นฮะประมาณ50 เมตรนะครับ จากทางเข้าถนน ลาดยางนะฮะ เข้ามาประมาณ50 เมตร ไปอาจจะเป็น ทางฝุ่นอยู่นะครับแต่ก็ เขาเรียกว่าไม่ได้ขรุขระไม่ได้อะไรครับ เป็นทางแบบ เปิดเข้ามาในที่ครับ อีกหน่อยตรงนี้ก็ขายครับ แต่ถ้าเกิดขายตอนไหนเดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูนะ อันนี้ก็เป็นพื้นที่เพื่อนบ้านนะครับทำเศรษฐกิจพอเพียงนะ เลี้ยงปลาปลูกกล้วยแล้วก็กำลังจะสร้างบ้านนะครับ เงียบสงบนะครับ บริเวณดูบริเวณรอบๆนะเงียบสงบ ไม่วุ่นวายแน่นอนนะตรงนี้ครับ ครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็โทรมาได้นะครับเขาเรียกว่า ให้ทุกคนได้ดูพื้นที่สวยๆนะครับ แล้วก็อยากมี ที่เป็นที่ดินเป็นของตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็ ราคาย้ำอีกทีนะครับ 1.5 นะครับ แล้วก็อยู่ในเขตเมืองอยู่นะฮะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ